แม่จะขอเรียกสินสอดของบีมเพิ่มเป็น10 ล้าน พร้อมกับเครื่องเพชรอีก10 ชุด
แฟนคุณกับแม่ของแฟนคุณละโมบโลภมากจังเลยนะคะ แล้วบอกว่าตัวเองเป็นผู้ดี
เฮ้ยยายเด็กเมื่อวันซืน
LKT Jewelry สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะคุณลูกค้า ร้านเราอยู่ตรงข้ามบริษัท CVM คุณลูกค้าสะดวกเข้ามาตอนไหนดีคะ ฮัลโหลค่ะคุณลูกค้า ฮัลโหลค่ะ เอ้า อะไรของเขาเนี่ย พวกโทรป่วนเหรอ สงสัยคงต้องเปลี่ยนเบอร์ร้านแล้วมั้ง
ถึงแล้วครับบีม เป็นไงบ้างครับร้านเพชรของผม
สวยมากเลยค่ะ ดูหรูดูแพงมากเลย ปีเตอร์คะ คุณพาบีมมาร้านเพชรคุณแบบนี้ บีมทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ
คุณก็ทำตัวปกตินั่นแหละครับ คุณอยากจะใส่เพชรชุดไหนในงานหมั้นของเรา วันนี้คุณเลือกได้ตามสบายเลยนะ เดี๋ยวผมจ่ายให้เอง
โอเค ขอบคุณนะคะ คุณนี่น่ารักที่สุดเลย
สวัสดีค่ะคุณปีเตอร์
อ้าวสวัสดีเนื้อทอง วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็เรียบร้อยดีค่ะคุณปีเตอร์ เออแต่ว่าวันนี้มีเบอร์แปลกๆโทรเข้ามาด้วยค่ะ โทรเข้ามาถามที่อยู่ร้าน แล้วก็วางไปเลย แล้วทองก็งงเหมือนกันค่ะคุณปีเตอร์ กลัวจะเป็นมิจฉาชีพ
ไม่เป็นไรเนื้อทอง เดี๋ยวผมเปลี่ยนเบอร์ร้านให้แล้วกัน
ขอบคุณค่ะคุณปีเตอร์
ปีเตอร์คะ นี่เป็นพนักงานคุณเหรอ ทำที่นี่มานานหรือยัง ทำไมพูดจาสนิทสนมกันจังคะ
เขาอยู่ที่นี่มานานแล้วครับคุณ
อ๋อ ค่ะ แต่ถึงจะทำงานมานานแล้ว คุณก็อย่าไปสนิทกับมันมากเลยนะคะ คุณเป็นถึงเจ้าของร้านเพชร อย่าปล่อยให้พนักงานมาพูดเล่นหัว บีมเข้าใจว่าพวกมันก็ชอบเป็นแบบนี้แหละ เห็นเจ้านายใจดีเข้าหน่อย ก็หางกระดิกเหมือน
ไม่เอานาบีม ไม่พูดแบบนี้นะ เนื้อทองเขาก็เหมือนคนในครอบครัวของผม อย่าอคติกับเขาเลยนะ
ก็ได้ ตอนนี้บีมยอมก็ได้ แต่ถ้าบีมได้มันกับคุณเมื่อไหร่ บีมจะดีดมันให้ไปไกลๆคุณเลย มองอะไร เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวจะโดนผู้ดีตบ
บีมใจเย็นๆ
ป๊าด รู้อะไรขนาดนี้ ชาติที่แล้วฉันทำบุญด้วยอะไรเนี่ย ชาตินี้ถึงได้มีวาสนาเป็นแม่ยายของเจ้าของร้านเพชร
แม่
บีมแม่มาแล้วลูก
สวัสดีครับคุณแม่ บีม แม่คุณจะมาทำไมไม่บอกผม ผมจะได้แวะรับ
แม่ มาทำไมเนี่ย ไม่อยู่เฝ้าแผงเหรอ
ไม่ แม่อยากมาเจอว่าที่ลูกเขยแม่ โอ้โห คุณปีเตอร์ ตัวจริง รูปหล่อกว่าในวิดีโอคอลอีกนะเนี่ย ราศีจับจริงๆเลยพ่อคุณ
ขอบคุณครับคุณแม่
ไม่เป็นไรจ้า
แม่ พอแล้ว
จะมาห้ามแม่ทำไมบีม
อายเขาค่ะแม่
ก็แม่ไม่อาย คุณปีเตอร์ เห็นยายบีมเขาบอกว่า คุณปีเตอร์เป็นเจ้าของร้านเพชรนี้ เป็นจริงๆใช่ไหมจ๊ะ
จริงครับ ร้านนี้เป็นร้านของผมเองครับคุณแม่
โอ้ยดีเลย แม่อยากได้เพชรไปใส่เล่นสักเส้นสองเส้น คุณปีเตอร์จัดให้แม่หน่อยนะ นะนะนะ
แม่
บีมอย่าขัดแม่ แฟนหนูให้แม่ได้อยู่แล้ว ใช่ไหมจ๊ะ
ก็ได้ครับ เนื้อทอง
ค่ะคุณปีเตอร์
ไปเอาเพชรให้บีมกับคุณแม่เขาดูหน่อย
ได้ค่ะคุณปีเตอร์
คุณแม่อยากได้เส้นไหนเลือกได้เลยนะครับ
จ้า
บีมด้วยนะ
ขอบคุณนะคะปีเตอร์
สวัสดีครับ อ๋อ ได้ครับ เดี๋ยวผมจัดการให้เลย ครับ สวัสดีครับ บีม เดี๋ยวผมขอตัวไปดูเอกสารแป๊บนึงนะ คุณนั่งดูเพชรไปก่อนได้เลย
ได้ค่ะ รีบมานะคะคุณบีมคิดถึง
ครับ ผมไปก่อนนะครับคุณแม่
จ้า
แม่ มานี่เลย แม่จะทำอะไรของแม่ หนูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำตัวเหมือนพวกบ้านนอก
เอาแม่ยังไม่ทันทำอะไรเลย
ทำสิแม่ แม่เห็นของแพงๆ แทนที่จะเก็บอาการหน่อย นี่อะไร ทำตาลุกวาวเชียว
เอ๊ะยายบีมนี่แกกล้าว่าแม่เหรอ
โอ๊ยไม่ใช่แม่ หนูแค่เตือน หนูกลัวปีเตอร์เขากลัว ถ้าหนูไม่ได้มั่นกับปีเตอร์เขาขึ้นมา เพชรแม้แต่เส้นเดียว หนูก็ไม่ได้นะแม่
โอ๊ยบีม แกไม่ต้องกลัวหรอกว่าแกจะไม่ได้อะไร ที่แม่มาที่นี่เพราะแม่จะมาช่วยแก
ช่วยอะไรเหรอคะแม่
<laughs> เดี๋ยวแกก็รู้ เอานี่หล่อนยืนค้ำหัวผู้ใหญ่ทำไม นั่งลงสิ
ค่ะ ขอโทษค่ะ
พื้น นั่งที่พื้น
เอ้า ทำไมล่ะคะ ตรงนี้มันก็มีที่ว่าง
ก็ฉันไม่อยากให้พนักงานอย่างแกมานั่งเสมอเจ้านาย
แต่คุณบีมยังไม่ได้เป็น
เป็นเดี๋ยวลูกสาวฉันก็เป็นเจ้านายของแกแล้ว ซึมซับเข้าไปในเซลล์สมองของแกด้วย
ไป ก่อนจะนั่งไปเอาน้ำให้พวกฉันก่อน
ไปเร็วสิ เอายังไม่ไปอีกอยากโดนหรือไง
ไปแล้วค่ะ รอสักครู่นะคะ
เป็นไงบ้างครับ มีชุดไหนที่ถูกใจบ้างไหม
มีค่ะปีเตอร์ หลายชุดเลย
คุณปีเตอร์คะงานมั่นที่จะถึงนี้แม่เคยเรียกสินสอดไป1 ล้านตอนนี้แม่เปลี่ยนใจแล้วนะ
เปลี่ยนใจเรื่องอะไรเหรอครับ
แม่จะขอเรียกสินสอดของบีมเพิ่มเป็น10 ล้าน พร้อมกับเครื่องเพชรอีก10 ชุด พอดีว่าแม่จะไปเปิดตลาดเป็นของตัวเองจะได้ไม่ต้องไปเช่าเขา
เออแต่ว่า
ได้ไหมปีเตอร์ ให้บีมกับแม่ได้ไหมคะ
เออคือว่า
ไม่ได้หรอกค่ะ หนูว่าที่พวกคุณสองคนขอมันมากเกินไป
เอ๊ะ แกเป็นแค่ลูกน้อง อย่ามาสอนเรื่องของเจ้านาย
อ่ะคุณปีเตอร์จะเอายังไงไม่ต้องคิดมากหรอกเพราะเดี๋ยวคุณมั่นกับลูกสาวแม่ไปทรัพย์สินทุกอย่างก็ต้องตกเป็นของลูกแม่อยู่ดี
ใช่ปีเตอร์ อย่าไปคิดมากเลย
คุณปีเตอร์คะ แฟนคุณกับแม่ของแฟนคุณละโมบโลภมากจังเลยนะคะ แล้วบอกว่าตัวเองเป็นผู้ดี ที่ไหนได้ ก็เป็นแค่คนเห็นแก่ตัว
นี่แกว่าฉันกับแม่เหรอ
แกรู้อะไรไหมไม่มีใครกล้าว่าคนอย่างฉันเลยนะ
ก็พวกคุณทำตัวให้น่าว่าเองนี่คะ เป็นผู้ใหญ่สเปล่า
เฮ้ยยายเด็กเมื่อวันซืน
เป็นไง ฝ่ามือแม่ฉัน แต่มันยังไม่สะใจหรอกนะ มันต้องโดนฉันอีกคน
หยุดนะครับ ห้ามทำอะไรเนื้อทองอีกเด็ดขาด
ปีเตอร์ คุณจะมาห้ามฉันทำไมคะ ฉันจะสั่งสอนมัน
นั่นสิปากแจ๋วแจ๋วแบบเนี้ยโดนแค่นี้มันยังน้อยไป
หลบไปเลยคุณ
ไม่ ผมจะไม่ยอมให้คุณกับคุณแม่ของคุณทำตัวต่ำๆใส่เนื้อทองอีกแล้ว
ทำไมจะทำไม่ได้ก็อีกแค่พนักงานคนเดียว
เขาไม่ใช่พนักงาน แต่เขาเป็นน้องสาวของผม
ไม่เอาอ่ะพี่ปีเตอร์ พี่เลิกกับแฟนพี่ไปเลยนะ เขานิสัยไม่ดี
เนื้อทองทำไมอคติกับคนอื่นแบบนี้ล่ะ รู้ได้ยังไงว่าเขานิสัยไม่ดี บีมเขาน่ารักจะตาย
ไม่จริงอ่ะ คนรู้จักน้องเขาก็พูดกันทั่ว ว่าแฟนพี่กับแม่ของเขาร้ายมาก ชอบเหยียด ดูถูกคนอื่น แบบนี้พี่ยังจะมั่นอีกเหรอ
เนื้อทอง อย่าไปตัดสินคนอื่นเพียงเพราะเราได้ยินมาสิ เราต้องรู้จักเขาก่อน เอางี้ เดี๋ยวพี่พาเขามาให้เนื้อทองรู้จัก จะได้รู้ไปเลยว่าเขาเป็นคนยังไง
ได้ แต่พี่ห้ามบอกนะว่าหนูเป็นน้องพี่ ให้ทำเหมือนว่าหนูเป็นพนักงานที่ร้าน แล้วมาดูกันว่าเขาจะเป็นเหมือนที่หนูพูดหรือเปล่า
ได้ แกคอยดูเลย
น้องสาว
แม่
พวกเราขอโทษจ้า
ใช่ค่ะ บีมก็ขอโทษ
ไม่ต้องขอโทษครับ
ไม่ให้ขอโทษ แปลว่าไม่โกรธใช่ไหมคะ
งั้นก็แสดงว่ายังมั่นกับลูกสาวแม่ได้อยู่เนอะ
ไม่ครับ บีม เราเลิกกัน จะไม่มีงานมั่นอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น ผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวของพวกคุณอีก ไปครับ ออกไปจากร้านผมเดี๋ยวนี้
ปีเตอร์คะ
ไปสิครับ
ก็ไปก็ได้
ก็ได้ค่ะ
ไปไป
เดี๋ยวก่อนค่ะ
อะไรอีกล่ะก็ไล่ฉันนะไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ แต่ฉันไล่คุณไปแต่ตัว ของในกระเป๋าห้ามเอาไป เอาคืนมาค่ะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
เฮ้ยตำรวจแจ้งตำรวจแล้วเร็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 ว ฉันคืนแล้วนะ
เชิญได้ค่ะ
เพียงไปลูก
อดมากเลยค่ะแม่
แม่ก็อดเป็นเจ้าของตลาดเหมือนกันลูก
เห็นไหมล่ะพี่ปีเตอร์ เกือบไปแล้ว
รู้แล้วเนื้อทอง พี่น่าจะเชื่อแกตั้งแต่ทีแรก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน